ปิดตลอดบ่
ไม่ได้
ว่าตลาดนี้เปิดตลอดบ่
เออสิบมื้อควบสิบมื้อควบ
บ่
เออ
โดย
ควบสิบมื้อควบสิบมื้อเลยมา
โดย
ตลอด ฮอดมื้อแล้วมาฮอดมื้อแล้วมา
โดย
เป็นตลาดนัด
โดยโดย อ่าแสดง
อ่าดี
แสดงว่าอ่าตลาดนัดเนาะ เพราะว่าอ่าตลาดน้อยนี่แหละอยู่ แถวภูดอยนะพี่น้อง เนาะก่อนอื่นกับสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิร์ดสุขูสู่คนบ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญคงคือเก่าเนาะพี่น้อง กะสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งบ้านนี่แหละพี่น้อง ไป ได้บ่ รับแน่ๆ ไปพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดอ่าตลาดแถวภูดอยแล้ว เขาเจ้าก็ขายเครื่องแบบนี้แหละพี่น้อง
แบบนี้แหละตลาด
อ่า ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่าแถวแบบว่าตลาดเช้าบ่นี่
เอาแวะตั้งคนเนี่ย
อ่าตลาดแลงเด้ซะ
ตลาดแรงเมื่อวาน
โดยอยู่อยู่ไสตลาดแลงก็อยู่นี่บ่
นี่ที่
โดย อ่า อันนี้แม่นซีนเนาะพี่น้อง ซีนหมูนี่แหละ ตลาดก็อ่า ครั้งแรกแหละ ได้ไปตลาด โอ้คนหลายแท้พี่น้องนะ สบายดี <laughs> ไป อ๋อตลาดขายเครื่องขายของ แถวอ่าภูดอย ตลาดเพิ่นก็สิส่ำนี้ มีหยังก็ อ้อสบายดีก่อน นี่ โอ้ยหนาวเลย ไปไปซื้อฟดก่อนซื้อฟดให้อ่าลูกสาวก่อน ถามเบิ่งเท่าไหร่ ห้าสิบ
คือกันนะ
ก็บ่แตกต่างอยู่เมืองเราหน่อยหนึ่งนะ เมืองเราก็สี่สิบห้านี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ ห้าสิบ ไปไปพี่น้อง อ่ายังสิเลาะอีกตลาด ตลาดเช้า ของอ่าแถว บ้านอ่า บ้านหยังก่อนนี่บ้านโดนเนาะ แขวง เมืองงอยแขวงหลวงพระบาง
คนมาเสือเนาะ
ป้ายได้หนูยังผู้เดียว
เสือเด็กน้อย
อ่าเพิ่น บ่แล้ว เพิ่นอ่าเพิ่นขายเครื่องอยู่นี่คนคนลาวหรือคนอันน่ะ
คนกุมุก็มีคนละซูนก็มีคนลาวก็มี
คน ตัว
เสืออันดาวมีงาน
ใช่ ถามเบิ่งเกิบสิซื้อให้อา อ้ายของน้องไว เพราะว่า ลาวก็บ่มีเกิบเกิบก็ขาดหมดแล้ว
น่า
บ่าวบุญคงเห็นก็เลยแบบอีตนเพิ่น
เบอร์สิบบ่
ก็ สิซื้อเบิ่งเกิบให้ลาว
พอดีอยู่นะ
จักเด้
แล้วว่าเบอร์สิบ
บ่แม่น เกิบแม่นแหละเบอร์สิบ
สิบนั่นเนี่ยนะ
แม่นแหละ เบอร์สิบ เบิ่งเบอร์หยัง
คือเก้านะ
เบอร์เก้าบ่ เกิบนี่อ่าอยู่เมืองเราห้าสิบพันนี่แหละ แต่ว่าอยู่นี่เราก็บ่รู้คือกันถาม
เหนื่อยดิ
นี่คือกัน
คือกันนะ
แม่น
เอาตัวนี้แล้วนะ
อืม
เบอร์สิบเลยนะ
เออเอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้ละ
จ่ายเงินให้เพิ่น
นั่น
สิซื้อให้อา
ล้าน
อ้ายหลานอ้ายของน้องไว
ไอ ไอไว้
เพิ่นก็แบบว่าอยู่ทาง
เกือบขาดหมด
นำลุงก็ คือว่าแหละลุงก็เพิ่นก็หาเงินแบบเอ่อซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ เลยแบบว่า เกิบก็ขาดอันนั้นบ่าวบุญคงเห็นแล้วก็อีต้นเพิ่น
จ้างเสื้อ จ้างไม่แหละจุเลย นี่ท่านมาเห็นไม่เดียวห้าสิบพันเจ้
ไปไป ได้นี่มีแต่สิกลับเนาะ
จะ ทำเนาะ น้ำมือแตกดิ
นี่
หืม
เออเซนสอง
โย
นี่นกเกยอ่ะนกีอาคบเบอร์นกีไปอาสามสิบเก้าทำตัวแยกกับบ่
แสนสอง
คุณนะ
อำอำฮอดเบิกเลียดสิเพิ่งกี่ลังย่อ
ราคา ราคาเบามาก
ใบไม้บางนอม <laughs> แซ่บดี นี่เราเกิดมันเยอะเลยราคาจังไง อืม ดึกนกี้ถึกนี่ นกี้เจ็ดแปดสิบกับเรื่องง่ายที่น
ตลาดนี่แบบว่าเปิดเป็นนี่เนาะ
เอ้ย
โดยโดย
ว่า
อ่าวิทย์สิบมื้อแล้วก็มาเมื่อ
แม่น ฮอดมือนะ
คิดว่า คิดว่าเพิ่นสิขายตลอดเลยหั้นนะบ่แม่นเนาะ
บ่แบบเฮา ภาษาเฮาแบบนับ เป่าสกาสกาสระสลายแบบนี้
ไม่หยังสะเกาะสะกับจังได
สร่วงแล้วก็เป็นเวลา
<laughs>
สร่วงแล้วแม่นเวลา ซื้อบ่
เพิ่นเพิ่นตั้งตลาดนี่จักมื้อแหละ
เมื่อวานก็มานี่
เมื่อวานก็มื้อนี้
นัดแดงนัดเช้า
อ่า ได้ๆจัง
จักหน่อยเพิ่นก็เลิก สิบโมงจังเพิ่นก็เลิก
เลิกเมื่อ
มาบ้าน
มื้อหน้าอีกมา
มา สิบมือมาก็มาคือเก่า
ได้ๆ
ยี่ไปทำเถอะ เดี๋ยวเจ็บคนเนี้ยเดี๋ยวกูเยี่ยงเจ็บคนเนี่ยโจมเยอะนะเดี๋ยว
นั่นละยาเข้าไป
โบติดทึกเอ้เครื่อง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบางเพื่อแบบ
ว้าแดด แดดตั้งแต่เช้าพี่น้อง <coughs> บ่าวบุญคงคิดว่าแบบว่าเพิ่นสิขายเครื่องตลอดบ่แม่นเนาะอ่า
มันมันมีราคาจึงมาหลายเห็นด้นเทื่อหนึ่งเลยนะ
อ่า โดยๆโดย คนก็หลายเนาะ
บ่คือ แม่
แต่ว่าแบบว่าตลาดก็บ่หลาย
เพิ่น มีคนไปเมื่อวานนี่ก็มี
โดย
เยอะยังอยาก โอ้
สิบโมงเพิ่นก็เลิกเนาะ
ไปเบิ่งแนวใครกินปะ
ไป
คนหนึ่งคนหนึ่งเท่าไหร่
เป็นสิ เออ
ครับ
แม่ยักษ์แน่ มาดอก
เบิ่งกันนะ
ถูกบ่ไอ้นางถูกบ่
เอาอย่าง
ถ้าถูกก็เอาล่ะ
หกสิบ
ต่อบ่ได้บ่ถาม
งาม งาม
ต่อต่อเบิ่งหน่อยหนึ่ง ได้บ่
เจ็ดสิบได้บ่
เมื่อกี้สิหากับแม่ละห้าพัน
<laughs>
หาเจ็ดละห้าพัน งานนี่
บ่มี สัญญาณบ่
ห้าพัน พอนำเด้ ห้าพันนะแม่
บ่
อืม สามอือ โอ้สองสี่แม่ซื้อสองซ่าแม่
อ่านั่นว่าแม่นขายอ่า ประเภทยาพื้นลำพื้นเมืองเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าโดนมาเทื่อหนึ่ง คนก็เลยแบบว่าหลายหลายหลายแรงพี่น้อง แบบว่ามันบ่คือแบบว่าตลาดเราอ่า
นั่น
ติ่ง
เจ็ดสิบห้าตอนสามห้านั่นน่ะ
เจ็ดสิบห้าตอนยี่สิบห้าแม่นบ่แม่นบ่ บ่ว่า <laughs>
น้องไว้ก็อยากมาคือกันแต่เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นว่าอยากได้เสื้อกีฬาแต่เราบ่มีเงิน ไปเรียนแล้ว
อ่ะไปไป บ่คันแบบเวลาเพิ่นเลิกนี่ก็เลิกหมดเลยร้านร้านไผก็เลิกหมดบ่มี
แม่น เลิกหมดเลย สิบเอ็ดโมงเขาเลิกนะ
แล้วเพิ่นเมื่อเลย บ่ได้ขายแล้วบัดนี้
บ่
มีแต่มื้อหน้าอีกก็มาคือเก่าขาย ขายประมาณจักมื้อสามมื้อ
สอง
อ่า
ฮอดสิบมื้อแล้วก็มาขายคือเก่า
บ่
เฮามีนับ สึ นับแบบนี้ภาษาข้อยสเตาสกาสกาสรับสรวายสมองสปลอกสกัดสกด สรวง
ไผสิรู้
<laughs>
<coughs> จะนับเบิ่งภาษาลาวแนวใด
บ่รู้แล้วภาษาลาว มีภาษาข้อย
เบิ่ง ตลาดแบบอ่าแถว ภูดอยนะพี่น้อง แบบว่า นี่ วันนี้ก็ภูรถพี่น้องนะ อยู่ตามภูเขาพี่น้อง บ่าวบุญคงก็ครั้งแรกมาอ่าเลาะตลาดแบบนี้ เพราะว่าตลาดนี้เพิ่นมาโดนๆมาเทื่อหนึ่งก็เลยแบบว่าคนหลาย เพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของ ซื้ออาหารการกินนี่แหละพี่น้อง นะ เนี่ยขายปลานิล ขายปลาปลาดุก
ก็ตัวนึงหันอันอัน
โลนึง
อำเมื่อไม่โตแล้วก็โอ้น้ำเมาะ
เออสั่งบ่ก็แม่
ผมก็มัวกี่กว่าวัด
สั่งเบิ่งโลนึงเจ็ดสิบห้าพัน
ตอนไหน
คันฮอดโลแล้วก็
โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
สั่งมือ
ก็โอ้เนี่ย ก็ปาเด่น
อ่ะ ปึ๊บมาทางนี้ก็เพิ่น ขายขนมข้าวต้ม ขาย ขายข้าวปุ้น
ทั้งสองถ้วย
ท่านเบื่อละเจ็บ
เฟอ
อืมได้อาจจะได้เนี่ยก็อาจจะได้แล้วนะ
กินเฟอหลวงพระบาง
เออ อุ่น
อยู่ตามภูเขาภูผาป่าไม้ อ่าบรรยากาศก็อ่าตอนเช้าๆพี่น้อง อ่า คนหลายแฮง คนมา เนาะหลังจากอ่าที่ซื้อเครื่องซื้อของแล้วเราก็ สิกลับแล้วพี่น้อง ไปไป
ไม่
เอาหลังจากที่ซื้อเครื่องซื้อของแล้วเฮาก็กำลังเดินทางกลับแล้วพี่น้อง กลับบ้านกลับซองแล้ว บ้านเขาเจ้าก็ประมาณนี้แหละอ่า ส่วนหลายเขาเจ้าก็อยู่แคมทางติดทาง เพราะว่าทางนั้นก็มันมีเหวแล้วพี่น้อง